ก็เท่าที่มาคุยกับเจ้าหน้าที่สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับผม
แน่
นิดนึงคือเมื่อกี้ก็มีเด็กมีคนมาเลี้ยงเนี่ยจะจับหัวจะผมว่ามันน่ากลัวนะ
ใช่ครับ
คือวัวกระทิงเนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าดุร้ายเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า เห็นเหล็กนี่ไหมเนี่ยคือข้างๆวัวกระทิงใช่ไหม
เออเขาชนบ่อยเขาแค่
ชนซะหักไปหลายรอบแล้วและก็มาเชื่อมหลายรอบแล้ว
สองรอบ ใช่ครับ
ส่วนด้านหน้าเนี่ยมันก็พยายามกระโดดออกแต่มันกระโดดมันยังไม่ข้ามใช่ไหม
ไม่ข้ามไม่ได้กระโดดไม่ได้
เอาเป็นว่าถ้าให้ดีอย่ามารูปหัวหรืออะไร อย่าเล่นกับมันดีกว่า
ครับมันมีติดป้ายอยู่
เมื่อกี้ก็มีสาวอยู่คนหนึ่งผมไปเทอาหารเลี้ยงหนึ่งกระป๋องอาหารเสริม เขาก็กลัวแล้วเขาก็ไปอุทานด่าตัวเงินตัวทองปรากฏว่าสักพักหนึ่งมันเงยหน้ามาแล้วมันทำเสียงไม่พอใจเลยนะ
อืม
ก็คือน่ากลัวอยู่นะ แต่วัวควายไม่เป็นไรจะค่อนข้างเชื่อง
ไม่เป็นไร ครับ
แต่นั่นอย่าไปยุ่ง
ใช่ครับ
ผมว่ามันดุนะแล้วก็เห็นมันยังคำรามใส่ข้างๆเลยนะใช่ไหมประจำใช่ไหม
ใช่ครับ
คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ
ตัวผู้ด้วย
ครับ
ตัวผู้ก็เป็นต้องว่าวัวกระทิง อันนี้ดูแล้วมันยังหนุ่มๆอยู่เลยนะใช่ไหม
อืม
มานานยังครับกี่ปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วแม่
วัวกระทิงตัวนี้
ไม่แน่ใจ
พบที่มาไม่รู้
เพราะอันนี้เพิ่งมาทำงานสอง
อ๋อครับแต่ว่า
แต่เขามาอยู่ก่อน
ปกติมันจะเป็นสัตว์สงวนเนาะ
อืมครับ
เอาเป็นว่าผมไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันก็มันต้องมีที่มาอาจจะแม่โดนยิงตายเดา
ครับ
แล้วเขาก็อาจจะปล่อยฝูงป่าไม่ได้
ครับ
มีคนมาซื้อมาปล่อยหรือไปเจอมา เดานะ โอเคขอบคุณมากครับ ไปก่อนนะครับ
ครับ
ระหว่างทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะพอจอดรถปุ๊บ ก็จะเห็นที่ อันนี้น่าจะเป็นที่เขา มาปล่อย วัว แล้วก็เลี้ยงไว้ที่วัด อ๋อไถ่ชีวิต มาดูเขาบอกว่าอย่างนี้ชื่อแม่ทับทิมลูกทองแดงไถ่ชีวิตแม่มาจากโรงฆ่าสัตว์อ๋อ เต็มเลยนะก็กลิ่น อุจจาระหรือขี้มันก็แรงอยู่
เร็วๆ
ทำไมบางตัวเหมือนออกมาเดินข้างนอก อ๋อนี่เขาก็ มีชื่อไว้นะแม่ทองขาวลูกทองดี เต็มไปหมด อันนี้ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร แล้วมันทำอะไร เลียใช้ลิ้นเลีย เลียทำไม ไม่รู้เหมือนกันนะครับพอดีผมไม่เคยเลี้ยงวัว ตัวใหญ่มาก ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นที่เขาไว้ไถ่ชีวิตวัวหรือโคนะ เยอะมาก โอ้วิ่งไปจะขวิดกันก็มี เยอะจริงๆ โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆอะ ก็ ที่นี่กระทุ่มแบน เป็นอำเภอหรือตำบล วัวกระทิงดุอย่าแย่โอ้มีวัวกระทิงด้วยนะครับ แล้ววัวกระทิงมาได้ไง นี่ตรงนี้เป็นวัวกระทิงนะครับเขาบอกว่ามันดุอย่าไปแย่มัน
นี่น่ะ ลูกเคยเห็น
ก็จะตัวใหญ่กว่าวัวหน่อยหนึ่ง
วัวกระทิงดุ มันหายนะ พ่อไว้คนละพวงกับอันอื่นเลยอ่ะ
โอ้ มันร้องเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันกระโดดข้ามรั้วออกมาจะทำเป็นไงจะกระโดดได้ไหม เมื่อกี้เหมือนส่งเสียงคำราม
มันดิบเลย
มันจะมีเขาสองเขาข้างบนสั้นๆ ตรงนู้นเขาก็มี อ๋อน่าจะทำบุญฟางมาเลี้ยงมันนะ
ปล่อยมือระวังมือ
ปล่อยมัน
ปล่อยมันเลย
ปล่อย
ปล่อยไปเลย ให้มันกินแล้วปล่อยเลย
อันนี้ควายเผือก
เออ
ตามใจเราไหมอันนี้เท่าไหร่ ไม่วัวไม่ดุไม่หมูไม่ดุ
มีวัวมีวัวกระทิงมีควาย
เห็นไหมป้าบอกว่าควายมันชอบเคี้ยวเสียงดังอ้าปากเลย เหมือนป่ะเดี๋ยวนี้อ้วนชวนเคี้ยวป่ะ
กินเนี่ยไอ้ชาม
ไอ้ที่สัตว์
นี่ไง
เฮ้ย
นนท์ไปพิงทำไมอ่ะเสื้อ จริงเสื้อมึงอ่ะ
อย่า
ร้องอ่ะ
วัวกระทิงด้วยนะตรงนั้นน่ะ
ส่งเสียงร้อง
วัวระวังรถ วัวกระทิงดุ
ระวังรถ
อ๋อที่มันขี้อยู่นี่เพราะว่ามีตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับ สองตัวสองตัวสามตัวนู่นอีก อ๋อ แล้วมันออกมาได้ไง
อ่ะงั้นพ่อถือในข้างซ้ายด้วย
ก็ วันนี้วันที่ 4 ธันวาคม 59 ตรงนี้เขาบอกว่าร่วมทำบุญอาหารโคกระบือ อานิสงส์อาหารโคกระบือ จะทำให้มีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนในทุกๆภพชาติ แม้จะตายลงไปก็จะไม่อดอยากจะได้พบกับอาหาร <coughs> ทานที่ได้เคยถวายเคยให้นั้นอยู่ตลอดกินไม่รู้จักหมดแม้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์พร้อมด้วยโภคทรัพย์และอาหาร ชีวิตมีความสุขนะครับอันนี้เขาเขียนไว้นะ ที่วัดท่าไม้พรีเซนเตอร์ก็คือ คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนั่นเอง ถ้าจำนามสกุลไม่ผิดนะ ตรงนี้เป็นควายเผือกนะครับ กินอะไรกันอยู่ฟาง ก็น่ารักดี เพียบ รวมทำบุญ ถังละ20 บาทคืออะไรครับในถังเนี้ย
เป็นอาหารเสริมของวัวค่ะ
อ๋อ พวกอะไร ใช่หญ้าไหมหรือไม่ใช่
เป็นหญ้าปั่นปั่นแล้วก็ใส่อาหารเสริมไก่ใส่รำอะครับ
อ๋อครับครับหญ้าปั่นใส่อาหารเสริมใส่ลำ ที่เห็นอยู่ในกรงนี่คือเขามาบริจาคทั้งนั้นเลยใช่ไหมไถ่ชีวิตมา
อ่าไข่มาครับ
แล้ววัวกระทิงนี่ประวัติความเป็นมายังไงพอทราบไหมครับ
อันนี้ไม่ทราบกระทิง
อ๋อ แต่ดูเหมือนเหงากี้มันร้องเหมือนอยากจะหาเพื่อน <laughs> หรืออยากจะกลับเข้าสู่ป่า ร้องน่าสงสารมากเมื่อกี้ร้องหน่อยนึง เดี๋ยวก็ ครับ อ๋อได้ อันนี้กระป๋องละ20 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะร่วมทำบุญซะหน่อย ก็ตรงนี้มีทำบุญหญ้าวัวกำละ20 บาทแต่ถามคนขายเขาบอกว่าวัวกระทิงจะชอบกิน ผสมอาหารเสริมหญ้าปั่นเดี๋ยวผมจะไปทำบุญแบบนี้ละกันเพราะมันแปลกดี
ใช่ครับ ใช่ครับ อะไรดีครับ
ก็ 20 บาท
หยอดตู้ได้เลยนะคะทำบุญครับ
ทำบุญตรงนี้นะครับเอาละ1กระป๋องเดี๋ยวไปดูกัน
เรียนผ่านอาหารยังไงวัว
ก็จะไปเลี้ยงวัวกระทิงนะครับเพราะว่าชอบวัวกระทิงมันแปลกดี มันอยู่นี่นั่นเอง เดี๋ยวผมวางอันนี้ก่อน อ่ะมากินแล้ว เอาละ เทแล้วเทแล้วดู มาแล้ว เนี่ย ไม่อยากอยู่ใกล้มากกลัวมัน โผล่ขึ้นมาเผื่อ เนี่ย เขาบอกว่ามันชอบกินกันวัวกระทิงเนี่ยอย่าไปยุ่งวัวมันดุเนี่ยอย่าไปแย่มัน ก็ อยากจะจับอยู่แต่ว่ากลัวมันจะมา ขวิด อ๋อจะไปกินด้วยเหรอ
เจ้าก็มากกว่ามาก เจ้าก็ผมท่านนะ
ก็รู้สึกภูมิใจแม้จะใช้เงินไม่เยอะแค่20 บาท1ถัง มันก็กินด้วยความอร่อยนะครับวัวกระทิงตัวนี้ ส่วนวัวตัวนี้ก็เหมือนอยากจะมาร่วมแจม ไม่กลัวลองจับดิ <laughs> กลัวไหมบอกแต่อย่าไปแย่มัน
ตัวใหญ่อ่ะ
<laughs> อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า ผมลองจับแล้วหนึ่งที ก็
ขอจับหน่อยนะ
มีคนขอลองจับ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ย
มีคำอุทานบางอย่างมันส่งเสียงไม่พอใจ <laughs> ไม่มีกบวเซนเซอร์ โทษที เยอะมากหลายตัวนะครับหลายตัว เอาละ ไปดีกว่า กับการเลี้ยงอาหารวัวกระทิง เขาบอกมันดุนะครับอย่าไปยุ่งมันนะครับ ดุนะ
กินเป็นไหม
<laughs> อ่ะลองนิดนึงเดี๋ยวลองนิดนึงเดี๋ยวอย่าไปด่าเมื่อกี้มันกอดนะ <laughs> อ่ะลองยื่นแต่เห็นเขาบอกมันชอบไอ้นั่นมากกว่า กินไหมมันกินไหมไม่กิน ไปแหละ